เดี๋ยวมาคำรามใส่นะ เดี๋ยวมาคำรามใส่นะ เออเป็นเสือหรือไงเป็นลูกเสือหรือไง ฮะ น่ะพี่เพิร์ลเขาจะนอน ไปกลัวเขาทำไม เนี่ยท่า ดูท่า เขาไม่เล่นด้วยหรอกตัวเล่นเองคนเดียวเลย พี่เพิร์ลเขาจะนอนพักผ่อนเขา เออตัวก็ง่วงนี่ เออ หงายท้องเป็นอึ่งชัยโยเลยพี่เพลิน หงายท้องเป็นอึ่งชัยโยเลยพี่เพลิน เออ แม่ อีก20 นาทีลงไปกินข้าวนะใครจะกินข้าว เสียงดีจริงๆเออเออ ลูกล่อลูกชนนี่ดีจริงๆไอตัวเล็กนี่ เป็นน้องเล็กแต่ตัวไม่เล็กแล้วนะคะ เออลีลาเยอะลีลาเยอะ จะเตรียมพร้อมได้ยัง เลิกหยุ่มกันได้ยังหัว ไหนขอดูหน้าหน่อย เลิกหยุ่มกันได้ยังหัว โอ้โห นั่งดีๆจิ๋วจิ๋วนั่งลง จิ๋วนั่งลงคอยนั่งลงคอยนั่งลงคอยอ่ะเออพูดละมันจะแทะเก้าอี้แม่แต่มันจะหักหมดแล้วเนี่ยหวายปลอมเนี่ย ไม่รู้หวายปลอมหรืออะไรทุกคนที่ซื้อข้างทางไปอยุธยาไปลพบุรีอ่ะเนี่ยหักหมดแล้วค่ะทุกคนนี่ โครงยังแข็งแรงอยู่นะคะแต่ตัวหวายพวกเนี้ยหักทีละชิ้นสองชิ้นนะ รออีกนิดนึง ไหนโอเคอีก2 นาทีแม่ลุกจากโต๊ะก่อน พี่เพลินไปมัดตูดจิ๋วจะเห่าทำไมวะหยุด เดี๋ยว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 ยัง หยุด stop ไปไปไป ไป ไปเลยพี่เพลินมา ไปเลยโอ้ยจะหิวข้าวกันไงข้าวเย็นนะคะอันนี้คือมื้อเย็น ขนกระจัดกระจุย เอาไปรอนะไปรอเลย ห้ามวิ่งไปกวนป้าจันนะป้าไม่อยู่ด้วยเฉยๆนะค่อยๆออกไปนะ ป้าจันไม่อยู่แล้ว เอาไปนู่นเลย เอาชามข้าวไปรอในครัว ไปรอเลยไปรอตรงนู้นนะเดี๋ยวแม่ตามไปนะเดี๋ยวเปิดพัดลมให้ก่อน ไป โอ้โหไอ้จิ๋ว ไปขึ้นสิหนูฉี่ยัง ฉี่ยังมาเร็ว ไป ขึ้นบ้าน ดูสิแม่ไปแล้วนะ เอาตุ๊กตามาไปจิ๋ว มาไป เก่งมากเร็ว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  มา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  ไป ไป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 วันนี้ปาไม่อยู่แม่ต้องทำหน้าที่ ไม่ต้องยังไม่จ้างให้ถ่าย <laughs> ทำหน้าที่เอาลูกน้อยขึ้นบ้านค่ะอ่ะไปขึ้นไม่ต้องวนเวียนกับคลังเชิญลูกเชิญ ไปไป เห็นแค่ถุงก็แวะหาแล้วนะจิ๋วนะจิ๋วรู้มากนะเดี๋ยวนี้ ไปเลยไปให้แม่เช็ดตรงเช็ดตัวก่อนวันนี้ป้าไปทำงานข้างนอกบ้านค่ะ ไป ไปไป มา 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 เปิดแอร์ไว้ให้ละแต่ว่ามันก็ยังไม่เย็นหรอกเพราะเพิ่งเปิดแล้วลงไป รอหน่อย รอหน่อยรอหน่อย นี่ก็คือภารกิจเช็ดตัวลูกต่อนะคะ เอาละเช็ดตัวแล้วก็ต้องมาใส่เสื้อใส่หนมแจกหนมอีก ทำไมอยากออกไปข้างนอกเหรอ อยากออกไปเหรอจะออกไปดูอะไรอ่ะ แม่ตากผ้าเช็ดตัวปลาไว้อยู่ลูก ที่นั่งรอกินขนมอยู่ไหน ที่นั่งรอกินขนมอยู่ไหนไป เอานั่งรอดีๆขยับให้น้องด้วยมาจิ๋วมานั่งตรงนี้สิพี่พันเขานั่งตรงนี้เขาเป็นคนเลือกเขามีสิทธิ์เลือก อาจิ๋วมานั่งข้างๆไป yes เก่งมากคอย พี่เพลินเขาเลือกตรงไหนหนูก็ต้องทำตามพี่เพลินเขารู้ป่ะลูกเพราะเขาเป็นพี่ใหญ่นะ รู้ไหมคะ เดี๋ยวนะ อ้าว ไอ้จิ๋วว่า โอ้ ไอ้ลูกลิงนี่ไป อ่ะไปเข้าที่นอน เข้าที่นอนเลยวันนี้เราอยู่กันยาวป้าก่อนจะกลับก็ดึกลูก ไปเลยเขาออกไปทำงานหาเลี้ยงพวกเราเนี่ยรู้เปล่า เข้าใจ เข้าใจ อ่ะ เพิ่งจะเช็ดตัวเสร็จ หยุมหัวอีกแล้วน้ำลายเต็มหัวอีกแล้ว จิ๋ว จิ๋ว แม่เพิ่งจะเช็ดตัว เพิ่งจะเช็ดตัวพี่เพลิน ผมน้ำลายใส่อีกแล้ว ฮะ อะไรเนี่ย พี่เพลินเรียอะไรลูกนั่นขนติดปากพักผ่อนให้ตัวมันเย็นๆแห้งๆก่อนแล้วแม่ได้ใส่เสื้อให้อย่าเพิ่งเล่นกันได้ป่ะ ไม่กลัววีบหรอวีบรู้จักไหมวีบอ่ะ ฮะ โอ้โห